สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมกไข่มดแดงเนาะจ้า ใส่ไข่ไปแล้วเด้อจ้า ผักก็มีผักอีตู่ ผักชีลาว ใบหอมเนาะจ้า แล้วก็ปรุงใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรสเนาะจ้า แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำปลาจักหน่อยเนาะจ้า ใส่น้ำปลาแดกจักนิดหน่อยจ้า แล้วก็โคเลเด้อจ้า ข้อยคิดพ้ออิหยัง ข้อยคิดบ่ออกเนาะจ้า <laughs> ตอนเฮ็ดเนาะจ้า กำลังเกือบพอดีเนาะจ้า ลืมตำพริกใส่เนาะจ้า <laughs> ก็เลยได้ไปตำพริกมาใส่เนาะจ้า <laughs> ใส่พริกแล้วเราก็มาคนต่อเนาะจ้า คนโคเลโคเลเข้ากันจักหน่อยเนาะจ้า นี่เด้อจ้า ทีเด็ดของข้อย <laughs> ใส่ไข่มดแดงลงไปเลยจ้า เด้ <laughs> หลังจากนั้นก็โคเลจักหน่อยเนาะจ้ะ อย่าโคเลแฮงเด้อ ไข่มดแดงสิแตก หมุนเอเล่ <laughs> มาจ้ะ มาใส่ห่อเลยจ้ะ หาใบตองบ่ได้เด้อจ้า ก็เลยได้ใส่ถุงเนาะจ้ะ ใส่ถุงก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ เฮ็ดกินเองในครอบครัวเนาะจ้ะ <laughs> ได้สามถุงเนาะจ้ะ จับใส่ซึ้งนึ่งเลยจ้า ปิดฝา หน้าตาก็ออกมาแบบนี้ละจ้า